five Minute Podcast brought to you by
ซี อาร์ จี Delivery สั่งเมนูอร่อยได้ง่ายๆกับ สิบห้า ร้านดังจาก ซี อาร์ จี โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง ครบจบในออเดอร์เดียว ซี อาร์ จี we serve the best food for you สวัสดีครับ five minutes podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความจาก เอ็ม ไอ ที Technology Review มาคุยกันนะครับ ชื่อว่า Lockdown was supposed to be an introvert's paradise it's not คือการ Lockdown เนี่ยมันแต่แม้แม้ก่อนที่จะ Lockdown เนี่ยมีคนบอกว่าโอ้ยคนที่เป็น introvert นี่ก็น่าจะชอบนะฮะปรากฏว่ามันไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเรานะฮะกลายเป็นทุกอย่างเลยนะฮะเป็นออฟฟิศเป็นที่ออกกำลังกายนะฮะเป็น เหมือนกับร้านที่เราจะไปเจอเพื่อนข้างนอกด้วยเพราะว่าเราเจอเพื่อนข้างนอกไม่ได้เราก็จะเจอ กันผ่านซูมที่บ้านนะฮะเพราะฉะนั้นคนจำนวนมากเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่ากิจกรรมอยู่รอบไอ้ซูมเนี่ยทั้งวันเลยนะฮะซูมหรือ Microsoft Teams อะไรก็แล้วแต่ที่คุณใช้เนี่ยนะครับพวก conferencing ต่างๆเนี่ย นะฮะทีนี้เวลาใช้ทำงานเนี่ยมันก็โอเคประมาณหนึ่งแต่ว่า เดี๋ยวนี้เราจะเริ่มเห็นว่าคนเนี่ยเริ่มใช้พวกซูมเนี่ยในการคุยกับเพื่อนด้วยนะฮะตอนเย็นนะนัดกันมาซูมคุยกันนะฮะเหมือนกับเอ่อมีความรู้สึกว่าเออไม่ได้เจอกันเลยนะครับอยากเจอกันบ้างนะฮะหรือว่าเอ่อซูมไปเอ่อพูดคุยกับ เอ่ออย่างอย่างผมเนี่ยก็จะก็จะซูมบ่อยนะฮะไปพูดคุยให้สัมภาษณ์รายการหรือผมซูมสัมภาษณ์แขกท่านอื่นต่างๆเหล่านี้นะฮะทีนี้คนที่ แรกๆเนี่ยมันก็โอเคนะคือมันก็พอไหวแต่ตอนนี้หลายคนจะเริ่มรู้สึกถึงความหมดพลัง ปัญหามันคือตรงนี้ฮะปัญหามันคือตรงนี้ไอ้เรื่องทำงานโอเคไม่เป็นไรเข้าใจได้แต่ว่า มันจะมีเรื่องของที่เราใช้ซูมในการพูดคุยกับญาติพี่น้องเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยนะครับคนที่เป็น introvert เนี่ยเรามาอธิบายคำว่า introvert extrovert กันอีกสักรอบหนึ่งคนที่เป็น introvert ไม่ได้หมายความว่าอยากอยู่คนเดียวตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่เป็น extrovert ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องอยู่แต่กับคนอื่นตลอดเวลานะครับแต่ว่ามันคือแค่วิธีการชาร์จพลังเท่านั้นเอง คนที่เป็น introvert จะชาร์จพลังโดยการอยู่คนเดียวนะฮะอยู่คนเดียวจะรู้สึกว่ามีพลังขึ้นมาในขณะที่คนที่เป็น extrovert เนี่ยต้องการพลังจากคนอื่นเวลาอยู่คนอื่นเนี่ยมันจะทำให้มีพลังขึ้นมานะฮะแต่นั่นไม่หมายความว่าทั้งสองฝั่งนะเอาเอาแบบสุดขั้วเลยก็ตามเนี่ยจะแบบอยากอยู่คนเดียวหรืออยากอยู่ข้างนอกตลอดเวลานะครับทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราอยู่บ้าน แล้วเวลาเพื่อนบอกว่าเอ้ยคืนนี้ซูมคุยกัน happy hour เขาเรียกว่า happy hour นะฮะ happy hour คุยกันอ่ะสักชั่วโมงนึงอะไรแบบนี้ไม่ไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ยนะฮะ มันมันกลายเป็นว่าเราก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเพราะว่า เราก็อยู่บ้านอยู่แล้วแต่ว่าเราเราอยากอยู่คนเดียวเพื่อนเราอาจจะบอกว่าอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่คนเดียวทั้งวันอยู่แล้วซึ่งใช่เราอยู่บ้านคนเดียวทั้งวันแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวเลยเพราะตอนนี้ สมองเราทั้งหมดเนี่ยมันกระโดดเข้าไปอยู่ในหน้าจอนะครับซึ่งมันเป็นที่ที่เครียดมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะการสื่อสารบนหน้าจอซูมเนี่ยมันอะอย่างระหว่างวันเราทำงาน มันเครียดเพราะว่า มันต้องใช้สมาธิเยอะ เสร็จแล้วเนี่ยเราไม่เห็นภาษากายของคนอื่น ซึ่งปกติเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยนะครับใช้ภาษากายในการตีความความหมายของเรื่องเยอะมาก เราไม่เห็น มันก็เลยให้เราต้องใช้พลังงานเยอะขึ้นนะครับ ความรู้สึกของการอยู่หน้าจอตลอดเวลานี่เองเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยบอกว่ากลับกลายว่าอยู่บ้านเนี่ยนะเหนื่อยกว่า ออกไปอยู่ข้างนอกอีก นะฮะ introvert บางคนบอกว่าอยู่บ้านรู้สึกกดดันกว่าออกไปอยู่ข้างนอกอีกนะฮะนี่ไม่นับรวมว่าแต่ละคนเนี่ยมี condition ที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น บางคนต้องเลี้ยงลูกบางคนต้องเอ่อทำงานอยู่ใน พื้นที่ที่จำกัดต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แม้ว่าจะเป็นซูมเองก็ตามเนี่ยนะฮะ มันไปสร้างความเครียดของการที่ต้องอยู่เกาะติดจอตลอดเวลา นะครับ introvert บางคนเนี่ยมีอีกปัญหาหนึ่งก็คืออยู่บ้านก็ดีแต่เผอิญว่ามีสมาชิกในครอบครัวอยู่ด้วยก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้รักสมาชิกในครอบครัวแต่อย่างใดแต่ปกติเนี่ย มันจะมีเวลาห่างกันมีเวลาพื้นที่ส่วนตัวแต่คราวนี้พอทุกคนอยู่บ้านหมดเนี่ยฮะพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ก็หายไป ก็ยิ่งทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกกดดันกันไปหมดนะครับมีเขาไปสัมภาษณ์คนหนึ่งในในบทความนี้นะฮะแล้วเขาก็พูดถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็น introvert แต่ว่าเวลาคุยกับเพื่อนตอนตอนกลางคืนเนี่ยคือเพื่อนพวกนี้เขาก็รักทุกคนนะแต่ว่าคือเขาก็เหนื่อย แต่เขาก็ต้องคุยเพราะเขารู้สึกว่าหลายคนเนี่ยเขาใช้คำว่า mental mental health lifeline นะฮะก็คือสุขภาพจิตเนี่ยขึ้นอยู่กับการได้ มีมีส่วนเยอะมากเลยละกันจากการที่ได้คุยกับเพื่อนตอนคืนเพราะฉะนั้นเขารู้สึกมันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องคุยไอ้ happy hour เนี่ยนะฮะ แล้วเขาบอกว่ามันแตกต่างจากการคุยโทรศัพท์มากเพราะคุยโทรศัพท์เนี่ยเดินไปเดินมาได้นะฮะจะทำอะไรก็ได้แต่อันเนี้ยนั่งนั่งอยู่หน้าจอ นะครับแล้วก็ทุกอย่างมันดูเหมือนเหมือนการทำงานไปหมดเลย เขาบอกว่าแม้แต่การเล่นเกมนะฮะอย่างเขาบอกว่าเนี่ยเขาเล่นไอ้ Dungeons and Dragons แต่ก่อนเขาเล่นบอร์ดเกมเจอกันตอนนี้เล่นไม่ได้ก็ต้องเล่นออนไลน์เพราะเกมมันก็สนุกเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันไม่ relax เลยอ่ะมันเครียดมากเวลาเล่นผ่านหน้าจอพวกนี้เนี่ยนะฮะน่าสนใจว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องไปทำให้คนเนี่ยเหมือนกับอาจจะต้องถ้าเรื่องโควิดมันไปอีกนานเนี่ยนะฮะเราต้องอยู่ที่บ้านอีกนานเนี่ยมันก็อาจจะต้องหาวิธีการที่ทำให้การใช้ชีวิตอยู่กับของพวกนี้เนี่ยมันเครียดน้อยลงนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five Minute Podcast.